ติดตามตอนใหม่ล่าสุดได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้าง อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนผู้แปลด้วยนะครับ ณแผ่นดินเซียงเจียง ได้กำเนิดผู้ฝึกเซียนที่มีความสามารถยิ่งใหญ่ ก่อนจะขึ้นสวรรค์ไปเขากล่าวคำอำลาไว้ว่า วักลีทุกกงว่าชื่อจาจาฮุย ว่าทำหนังสือฝึกช่างเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดสำเร็จแล้ว แค่สามนาทีหรือก็แปลงเสียงได้เหมือนกลางกะอัว และสร้างยุคผู้ฝึกเซียนขึ้นมาเองในเซียงเจียง เจียงผิง เขตเล็กๆที่คนธรรมดาอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ขึ้นไปแล้วมีคนขึ้นไปอีกแล้ว สีนั่นคือบรรลุขั้นแม่ทัพละ เอ้ย โชคดีชะมัด บรรลุอีกแล้ว ผมชื่ออี้เฟิง นักทะลุมิติผู้แสนอดสู ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อห้าปีก่อน ขณะที่ผมกำลังเล่นเกมจำลองฝึกเซียนต่อเนื่อง เก้าสิบ ชั่วโมง ผมก็ทะลุมิติเข้ามา หรือเรียกง่ายๆว่าไหลตาย เออนี่คือโลกฝึกเซียนเหรอ อยากกับฝันแน่เจ๋วไปเลย โอ๊ย ตอนแรกก็ตกใจ แต่ผมก็ทำใจได้ในทันที ตามทฤษฎีแล้ว ถ้าทะลุมิติมาก็ต้องมีระบบอะไรสักอย่าง เออ นายเป็นคนเรียกฉันมาเหรอ เฮ้ยยินดีที่ได้พบ ฉันคือพระผู้ช่วยให้รอด ที่นักทะลุมิติทุกคนเฝ้าคอยให้ปรากฏกาย ระบบแมรี่ซู ไม่ต้องนอบน้อมขนาดนั้น แต่ก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะในโลกที่ไร้ความหวัง มีเพียงฉันคนเดียวที่ เออนี่แกรู้ถูกฉันเหรอ ฟังให้ดีนะเจ้าหนู ต่อจากนี้ต่างหากที่สำคัญ สิ่งที่นายได้คือระบบเทพจอมยุทธไร้เทียมทาน วิชาหมัดเทียมเทพ วิชาดาบเทียมเทพ วิชากระบองเทียมเทพ วิชามีดเทียมเทพ พลังฝ่ามือเทียมเทพ ตีเหล็กเทียมเทพ วาดรูปเทียมเทพ เจ๋ง ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็จะได้ ฝึกบรรลุเทพ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่งสนมเข้าบ้าน แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว สรุปก็คือ skill ของมนุษย์จะช่วยเติมให้นายจนเต็ม max แล้ว แถมยังใจดีประทานโรงซ้อมกว้างหกร้อยตารางเมตรให้ด้วย เยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็จะได้ฝึกเซียนท่องยุทธภพ อืมหา ฝึกเซียน ฝึกเซียนอะไรอ่ะ จะฝึกเซียนนายต้องมีไอ้นี่ เนี่ย รากจิตเนี่ย เอ๊ะ รากจิต ไอ้ตัวนี้ไม่อยู่ในพื้นที่การรับผิดชอบของฉัน ยังมีนักทะลุมิติที่รอคอยความช่วยเหลือจากฉันอยู่ ลาละ เฮ้ยเฮ้ย นี่ก็หมายความว่า สำนักตรวจสอบรากจิตเจียงผิง ไม่มี ไม่ ไม่มี ว้ายน่าตกใจเหลือเกินใครๆก็ต้องมีรากจิตวิญญาณกันทั้งนั้นหนูไม่เคยเห็นคนที่ไม่มีมาก่อนพี่ชายพี่เป็นคนหรือเปล่า ขอโทษที่ต้องพูดตามตรงนะพี่ชายไม่มีวาสนาได้ฝึกเซียนหรอกชาตินี้ เออ ห้าปีนั้นผมตะเวนไปสำนักตรวจสอบรากจิตมาทั่วทั้งเจียงผิง ไม่มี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  ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนระดับขึ้นไปยังสู่จุดสูงสุด ความรู้สึกฟินทะลุเมฆหลังได้บรรลุทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย จอมบูนักรบแม่ทัพจิตยุทธราชาจักรพรรดิเจ้าสำนักผู้สูงสุดบริสุทธิ์เทวะ ทั้งหมด ไม่เกี่ยวข้องแม้แต่น้อย อยู่ไปวันๆก็ดีออกไร้ซึ่งรากจิตก็คือมีอิสระยังไงล่ะ ชีวิตนี้ของฉันคงต้องขายหนังสือริมทางเก็บออมไปเรื่อยๆ ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรจะกิน ว้าว หืม นักพรต พี่คะดูนี่สิหนูไม่เคยเห็นหนังสือพวกนี้มาก่อน คนพวกนี้กระเป๋าตุง คุณหนูต้องการเล่มไหนขอรับ เราต้องบริการสุดใจเหมือนพนักงานไหตี้เหลา เมืองเล็กๆมีคนที่มีรัศมีเปล่งประกายขนาดนี้ด้วย เสียดายที่เป็นแค่คนธรรมดา ไปเถอะลั่วหลี เดี๋ยวก่อนขอรับคุณหนูรูปร่างเพรียวพระหงสวรรค์ประทานพรมาให้ไม่น้อยหมื่นปีจะเจอผู้ที่มีลักษณะอย่างนี้สักครั้งนี่คือเคล็ดวิชาที่ผมเขียนเองเล่มละสิบก้อนทองลดครึ่งราคากันไปเลย หนูมีพรสวรรค์จริงเหรอ งั้นหนูเอา แส้ไวดุจสายฟ้าของปรมาจารย์หมาแล้วกัน เอาเงินไปใช้ในที่ที่เป็นประโยชน์กว่านี้ พี่ปล่อยหนูหนูจะเอา สำนักซิงซอยของเรากำลังเดือดร้อนยังมีแก่ใจมาอ่านหนังสืออยู่อีกเหรอหนูไม่สนพี่หนูต้องซื้อ ลัวลีพวกเราเป็นนักพจน์ หนังสือที่เขียนโดยคนธรรมดาคู่ควรให้เราซื้อเหรอ เอา ก็บอกว่าจะเอา เอาไป พี่น่ารักที่สุดเลย พอใจแล้วใช่ไหม อืมขอบคุณค่ะพี่ ครั้งหน้าต่อหน้าคนธรรมดาต้องควบคุมร่างกายหน่อย อย่าหยุดก่อนเลยนะยายบ้าหนังสือชั้นเล่มละสิบทองนะเฟ้ยเป็นนักพจน์แล้วแน่นักเหรออย่าให้เจอวันหน้าแล้วฉันจะตีให้ตูดลายเลย เมื่อทั้งสองคนมาถึงนอกเมืองเจียงผิง พี่พี่หนังสือเล่มนี้สนุกจริงๆนะ มีแต่ท่าที่ไม่เคยเห็นทั้งนั้น พี่ลองดูสิ เฮ้อไหนดูสิ ต้องยอมยอมเขาหน่อย เตะ ผสาน พุ่ง อะไรเนี่ย เอ๊ะ สิ่งที่มีเพียงนักพจน์ผู้บำเพ็ญที่สัมผัสได้ ความรู้สึกโดดเดี่ยวราวกับถูกอ้อมไว้ด้วยดาราจักร แต่ก็คึกคักราวกับอยู่บนถนนงานเทศกาล สิ่งที่มาเติมเต็มช่องว่างของฉันทำให้ฉันบรรลุมันคืออะไรกันแน่ ในแห่งยุทธวิชาที่บริสุทธิ์ อ้า ทันใดนั้น แน่นจัง การฝึกอย่างสาหัสไม่เคยเติมเต็มเราได้ แต่ภาพวาดของคนธรรมดาเพียงหน้าเดียวกลับทำให้เราบรรลุขั้นแม่ทัพ พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม หน้าแดงจัง แม้แต่ลั่วหลีก็บรรลุไปหลายระดับสำเร็จขั้นนักรบแล้ว หรือว่า หรือว่าชายที่ขายหนังสือคนนั้นคือผู้สูงส่งจากนอกโลก ต้องรีบไปบอกอาจารย์ ลู่ชิงซาน หัวหน้าสำนักชิงซาน ขั้นจิตยุทธ ฉันมาเด็ดหัวพวกแกแล้ว ย่า ลู่ซิงซาน อสูรตัวนี้ฉันเป็นคนฆ่า ขอบใจในความพยายามของพวกแกที่ทำให้ฉันไม่ต้องเหนื่อยมาก แก พวกเราไล่ล่ามันมาหลายเดือน บาดเจ็บล้มตายกันไป จู่ๆมาชุบมือเปิดแบบนี้ มีศีลธรรมบ้างหรือไม่ อะไรจะใช้กำลังเหรอ หนิงเซียนอู่ บรรพบุรุษสำนักเซียนอู่ บรรลุขั้นจิตยุทธสำเร็จขั้นราชา ฉันจะส่งแกไปปากประตูนรกก่อนการประลอง ฉันก็ไม่ถือสาหรอกนะ แย่แล้ว มันได้พลังไปบรรลุขั้นราชาแล้วเหรอ ศึกตัดสินชีวิตสามวันต่อจากนี้ ถ้าแกชนะฉันได้ ฉันจะยอมปล่อยสำนักจะไปอ่ะ แต่น่าเสียดายมันคงไม่มีวันนั้น ชิงซานจะต้องถูกเสียวอู่ กวาดล้างจนสิ้นซาก ถ้าชิงซานอยากหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ ก็ต้องหาผู้ช่วยมือดีมาได้เท่านั้น บ้าเอ้ย พยายามแค่ไหน ก็ทำให้เจ้าสมองเน่าพวกนี้ตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้ ฉันจะตกงานไหมเนี่ย ไม่เล่าร้อนขอเรื่องอื่น จังหวะเดินเรื่องไม่ค่อยเป๊ะ ก็แค่พวกแข่งแย่งดินแดนไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าฝึกไปตอนนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่า อาจารย์ก็กำลังเข้าฌาน คงอยากบรรลุได้ก่อนวันศึกตัดสิน พวกแกนะหุบปากไป ฉันติดตามอาจารย์มาสามสิบกว่าปี เมื่อใดที่เจอวิกฤตท่านไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยท้อถอย ยิ่งปัญหาตรงหน้าหนักหนาเท่าไร จิตใจก็ยิ่งเข้มแข็งอย่างเหล็กกล้า กล้ากับแม่สิ กูจะไปสู้กับหนิงเสวียนอูได้ยังไง อยู่ในขั้นจิตยุทธมานานหลายปีก็ยังไม่บรรลุสักที จะจะฆ่าตัวตาย ลูกศิษย์หลานซุย มีเรื่องสำคัญขอเข้าพบอาจารย์ เข้ามา เธอจะบอกว่า คนธรรมดาเหรอ ค่ะ เขาอาจจะเป็นผู้มากฝีมือที่ปลอมตัวพเนจรไปตามยุทธภพ เหลวไหลทั้งเพ เธอเป็นถึงลูกศิษย์ใหญ่แห่งสำนักซิงซาน ไม่ตั้งใจฝึกวิชา แถมยังไปโดนชาวบ้านธรรมดาหลอกเอาเงิน โง่งมสิ้นดี หนังสือเล่มนี้มันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น ไร้ประโยชน์ โปรดระงับความโกรธด้วยค่ะ ศิษย์ขอให้อาจารย์เปิดผ่านตาสักครั้ง หากเป็นเรื่องเหลวไหล ศิษย์ยินดีรับโทษ หืม โอ้ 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 นี่มัน ทุ่งหญ้าตะวันตกดิน นี่มัน ภายในจิตใจ โลกภายในความคิดของตัวฉันเองเหรอ ระยะเวลาที่ผ่านมาถึงจะบอกว่าปิดตัวเข้าฌานแต่ที่แท้จริงแล้วก็แค่หนีความกดดันที่ต้องสู้กับสำนักเสวียนอู ตั้งแต่ไม่มีเจ้าสำนักคอยเคี่ยวเข็น ควรปล่อยก็ปล่อย ควรเคร่งก็เคร่ง อ้าฉันประมาทเกินไป เฮ้ย มีคนบรรลุอีกแล้ว เห็นแล้วกินข้าวไม่อร่อยเลย อะอาจารย์ อาจารย์บรรลุไปขั้นราชาแล้ว หลานซุย โอกาสในการกำจัดสำนักเสวียนอู่มาถึงแล้ว ภาพที่วาดขึ้นมาง่ายๆกลับแฝงไปด้วยนัยยุทธอันยิ่งใหญ่ คนคนนี้ไม่ธรรมดา รีบพาอาจารย์ไปพบท่านผู้นั้น หนังสือที่เขียนโดยคนธรรมดา คู่ควรให้เราซื้อเหรอ ก่อนหน้านี้เราพูดจาลบหลู่ดูหมิ่นท่านผู้นั้น เขาอาจจะโกรธจนกระทั่ง ทำลายสำนักชิงซาน ถึงเวลาแล้ว ใส่เนื้อได้สักที วรยุทธ์ของคนธรรมดานี่ช่างไร้ประโยชน์ซะจริงๆ กว่าจะหลอกนักพรตหน้าโง่ให้จ่ายหนึ่งก้อนทองแลกเนื้อมาได้แค่สองชั่งเอง จับไอ้หมาเวรนั่นไว้บังอาจมาขโมยเนื้อของพวกเรา ชิพวกมนุษย์ใต้ต่ำ ข้าเอาเนื้อของแกมาถือเป็นเกียรติของพวกแกแล้ว ตัวข้าเป็นถึงโอรสราชวงศ์หมาป่าแห่งโลกอสูร เทียบแล้วก็เท่ากับขั้นจิตยุทธ ถ้าไม่ใช่เพราะโดนเผาเดียวกันว่ากับดักพลังลดลงจนแทบไม่เหลือข้าจับพวกแกกลืนลงท้องแน่ มนุษย์ที่อ่อนแอและโง่เขลา หืมเป็นแค่คนธรรมดาบังอาจมาขวางทางข้า ถึงตอนนี้ข้าจะอ่อนแอแต่แค่คนธรรมดาคนเดียวข้าง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ตายซะเถอะ อืม เอ๊ะ พลังของข้าทำอะไรมันไม่ได้เหรอ เจียงผิงมีหมาหน้าโง่ๆแบบนี้ด้วยฮะไอ้เจ้ามนุษย์น่ารังเกียจ บังอาจยิ้มย่อข้าเหรอ การโจมตีของข้าไม่เป็นผลกับคนธรรมดา ไอ้บอดี้ทำอะไรลงไป นี่ข้ากำลังกลัวเหรอ เราเล่นหรือไงอย่างข้าที่น่าจะกลัวคนธรรมดาต่อให้นักพรตขั้นจิตยุทธห้าคนล้อมข้าไว้ข้าก็ไม่ ที่จริงแกก็ดูน่าอร่อยดีเหมือนกันนะ เฮ้ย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 คนธรรมดาจะกินอกชายอสูรเหรอ นี่มันเป็น ขั้นอะไรกันแน่อะ ตลาดเจียงผิง ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะแต่ฉันเห็นแกแอบเข้าสำนักอีกทีฉันจะฆ่าแกไม่ดูสภาพตัวเองบ้างรากจิตก็ไม่มีกับเขาคิดจะฝึกเซียนเหรอ โถสวรรค์ชีวิตนี้ของฉันทั้งชาติจะไม่มีทางพลิกผันแล้วจริงๆเหรอ ท่านลุงท่านอาผมทำให้พวกท่านผิดหวัง สาวน้อยเธอกำลังตั้งท่าจะขโมยเนื้อของฉันเหรอ ถ้าอยากกินก็ต้องจ่ายเงินสิ เนื้อย่างสูตรพิเศษของฉันหอมไกลไปแปดหมื่นลี้ต่อให้เธอเรียกฉันว่าพ่อฉันก็ไม่แบ่งหรอก นาย นายอย่ามาดูถูกฉันนะต่อให้ต้องหิวตายฉันก็ไม่กินของนายหรอก ก็บอกแล้วไงว่าไม่กินเอ้ยขโมยดิวะเฮ้ย แม่นางโดนไล่ออกมาจากสำนักจิงซานใช่หรือไม่ หืม ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ อีกอย่างฉันเป็นผู้ชายเฟ้ย ทรงผมแบบนี้ไม่ไปเป็นไอดอล ดื้อรั้นจะฝึกเซียนปัญหาโครงสร้างสังคมของแท้ ผู้หญิงคนนี้ชะตากรรมเดียวกันกับเราเลย ถ้างั้น ไม่มีที่ไปใช่ไหมฉันกำลังขาดคู่หูอยู่พอดีเธอมาเป็นก็แล้วกัน รับไปกุญแจโรงซ้อม ถ้าจะไปซื้อเครื่องปรุงเธอกลับไปดูแลโรงซ้อมก่อนได้เลย ฉันยังไม่ได้รับปากว่าจะเป็นคู่หูกับนายเลย เอาแต่ใจชะมัด ช่างเถอะ อย่างน้อยๆก็มีงานทำในเจียงผิง พ่อกับแม่ก็คงเบาใจไปได้บ้างละมั้ง ครึ่งชั่วยามต่อมา รบกวนด้วยค่ะ เท่าแก่อยู่ไหมคะ สวนใหญ่อลังการ รูปปั้นโบราณ ภาพวาดน่าฉงน ภาพพวกนี้ แฝงไว้ด้วยไดยุทธที่แข็งแกร่ง ไปไม่ตีว่าตายเลย ไม่เล่นแล้วตู้มันขยับ ถึงผู้อาวุโสชิงซานจะฟังไม่เข้าใจ แต่ภายในจิตใจเบื้องลึก เขาก็ยังคงสัมผัสได้อยู่ว่ามันคือสถานการณ์ในสงครามอันน่าหวั่นเกรง ในยุทธพวกนี้ราวกับกำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการสู้กับอะไรจงรู้จักแข็งรู้จักอ่อน ชีวิตก็เป็นดักเถ้าธุลีเข้าใจแล้ว คือว่า ลูกค้าใช่ไหมครับ <laughs> ขออภัยที่เข้ามาเองขอรับ พวกเราสำนักชิงซาน เอ๊ะสำนักชิงซาน ให้ตายเถอะ หรือว่ามาจับเราเพราะเรื่องที่เราแอบเข้าไปเรียนในสำนัก ขอโทษครับ ผมไม่กล้าแอบเข้าไปอีกแล้ว ทั้งสองท่านได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ ผมตัวเล็กนิดเดียว เอาไปให้หมากินมันก็ไม่อิ่มหรอกครับ ลุกขึ้นเถอะค่ะ ทำอะไรคะเนี่ย อย่าเสียมารยาท ถ้าใช่คนที่เธอจะแตะต้องได้เหรอ อาจารย์เคยได้ยินมา พระพุทธองค์ทรงมีลูกน้องที่เป็นเทพทางตะวันตก มักจะแปลงกายเป็นคนต่ำต้อยเพื่อทดสอบเหล่าสาวก นี่ก็หมายความว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นถูกส่งมาโดยท่านผู้นั้นเพื่อทดสอบพวกเรา สิ่งที่เธอถือไว้ ไม้ขนไก่เหรอ ของสิ่งนี้ใช้เพื่อกำจัดฝุ่น ฝุ่นสื่อถึงความคิดวุ่นวาย สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือการกำจัดความคิดวุ่นวายเหล่านั้น ดังนั้น นี่จะต้องเป็นบททดสอบด่านแรกของพวกเราอย่างแน่นอน เราต้องทำให้ท่านผู้นั้นได้เห็นถึงความจริงใจของพวกเรา เข้าใจแล้วค่ะ หา ใสสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากความโสมม จัดไปเลย ค่ะ มามาไม่ต้องครับ นั่นงานผมนะ พวกคุณเป็นนักพรตจากสำนักชิงซานจริงหรือเปล่าเนี่ย อีกอย่างผมเป็นผู้ชายโว้ย ในโรงซ้อม ช่างเธอรู้จักมาจ่ายเพิ่มก็ดีแล้ว ฉันให้อภัยนะ อยู่กินข้าวด้วยกันสิ อาจารย์คนนี้แหละค่ะ เห็นอะไรไหมคะ อาจารย์มองตะบะของเข้าไม่ออก คนผู้นี้พลังลึกล้ำเกินจะคาดเดา ซิงเออร์ยินดีกินเนื้อหมาก็เถอะ <laughs> เสี่ยวเอ้อดูสิ การสับนั่นอาจจะดูธรรมดาแต่อาหารทุกชิ้นที่ถูกหั่นออกมาราวกับมีชีวิตขึ้นมาใหม่ ที่สำคัญเห็นหมาป่าตัวนั่นไหม ถ้าอาจารย์เดาไม่ผิด นั่นคือเผ่าอสูรที่หายากที่สุด อสูรหมาป่าเกินผืนฟ้า อาจารย์หมายความว่าเขากำลังจะเอาอสูรมาทำเป็นอาหารเหรอคะ ถ้าพวกเรากินมันเข้าไป เผ่าอสูรไม่มีทางยอม ทั้งชีวิตคงโดนอสูรไล่ฆ่าจนกว่าจะตายกันไปข้าง คนที่กล้าทำแบบนี้ไม่มีทางต่ำกว่าขั้นจักรพรรดิ เมื่อตอนที่เทพปีศาจออกอาละวาด เผ่าอสูรหมาป่านี่แหละที่ใช้กำลังต้านการโจมตีของพุทธะสามหมื่นองค์จนทำให้เหล่าอสูรอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ พวกคนฝึกเซียนเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอ ดูด้านมันข้างเลยใหญ่แล้วมันกำลังจะอาละวาด เย่ หมาป่าเกินเปิดฟ้า กำลัง อืมก็ดูคล้ายกับตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ก่อนทะลุมิติ มาเป็นไอ้ตูบของฉันก็แล้วกัน ร้องขอชีวิต แต่ท่านผู้นั้น สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมปล่อยอสูรหมาป่าช่างมีเมตตามากล้นเหลือเกิน อาจารย์ นี่ไม่ใช่เวลามาซาบซึ้งใจ จงชิงดูแลน้องหมาด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้การจะขอยืมอาวุธเทพจากท่านก็คงไม่ใช่ปัญหา ที่สำคัญมีดเล่มนี้แหละที่ทำให้หมาป่าอสูรผู้มีชั้นเทียบเคียงกับขั้นสุดยอดจิตยุทธหวาดผวา ผู้อาวุโสโปรดเมตตาให้เรายืมมีดที่ท่านใช้เพื่อช่วยเหลือสำนักของเราให้พ้นภัย หรอ เจ้าโง่แสดงความกระหายของตัวเองออกไปหมดอย่างนั้น ท่านผู้นั้นเขาก็ไม่พอใจแล้ว ก็เอาไปสิไม่ได้มีค่าอะไรนักหรอกทำไมอ่ะ เราไว้เถอะแค่มีดหั่นผักวันมันหนึ่งฉันตีใหม่ก็ได้สองสามเล่มแล้ว ก็ขอบพระคุณ สวรรค์เมตตาสำนักชิงซานของเราแล้ว น่าสงสารจริงๆแม้แต่มีดหั่นผักก็ไม่มีตังค์ซื้อ เด็กเสี่ยวอูแกตายแน่ สำนักเสวียนอู อาจารย์อาจารย์ออกจากยานแล้วเตรียมอาหาร บรรพบุรุษเสวียนอูหนิงเสวียนอูไม่ต้องไปเรียกคนส่งข่าวสำนักชิงซานมาที่เหลือออกไปได้ครับ ห้องลับสำนักเสวียนอู ได้ยินชื่อเสียงของผู้อาวุโสมานานเป็นเกียรติยิ่งนัก ไม่ต้องอ้อมค้อมมีอะไรก็พูดมาเลย ครับ วันนี้กับผมมาเพื่อบอกว่า สิ่งที่ท่านกังวลมาหลายวันเกิดขึ้นจริงแล้วครับ